เคล็ดลับเสริมดวงไหว้รับดาวพฤหัสย้าย วันที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2566 เวลา 21.02 นาฬิกา ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนของดาวแห่งความสำเร็จ คนจึงนิยมไหว้ขอพรในช่วงที่ดาวพฤหัสย้าย โดยเฉพาะย้ายครั้งนี้เป็นการย้ายเข้าสู่ตำแหน่งราชาโชค ซึ่งจะเกิดขึ้นนานๆที ในรอบ 12 ปีมีครั้งเดียว แนะนำคนที่อยากมีโชคใหญ่ให้เริ่มต้นทำบุญตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนเป็นต้นไป โดยการสร้างบุญมีได้หลายรูปแบบ แนะนำ 3 วิธีทำบุญเสริมดวงรับดาวพฤหัส 1. ทำบุญกับโรงพยาบาล เช่น โรงพยาบาลสงฆ์ 2. จัดโต๊ะไหว้ด้วยผลไม้สีเหลือง 5 อย่าง หรือ 1 อย่างก็ได้จำนวน 5 ผล พร้อมพวงมาลัยดอกดาวเรือง โดยใช้ฤกษ์ 21.02 นาฬิกา ผู้ไหว้ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันตก 3. ไหว้ขอพรศาลหลักเมือง ซึ่งทั้ง 3 วิธีนี้จะทำวิธีใดวิธีหนึ่งก็ได้ หรือว่าทำทั้ง 3 วิธีเลยก็ได้ ไม่ว่ากัน สำหรับท่านที่สะดวกอยากจัดโต๊ะไหว้ แนะนำสิ่งที่ต้องเตรียมดังนี้ การเตรียมของไหว้ดาวพฤหัสบดี ผลไม้สีเหลือง 5 ชนิด ที่มีชื่อเป็นมงคล ชนิดที่ 1 ส้ม หมายถึงความมงคลและโชคลาภ ชนิดที่ 2 สาลี่ หมายถึงการเรียกเงินเรียกทอง ชนิดที่ 3 กล้วย หมายถึงการกวักโชคลาภ ชนิดที่ 4 ขนุน หมายถึงความช่วยเหลือแรงสนับสนุน ชนิดที่ 5 ส้มโอ หมายถึงความมั่งคั่ง นอกจากผลไม้แล้วสิ่งที่ต้องเตรียมอีกก็คือ พวงมาลัยดอกดาวเรือง ธูป 5 ดอก เทียนสีเหลือง 1 คู่ การแต่งกายสีเหลืองหรือสีส้ม เวลาไหว้ดาวพฤหัสบดีก็คือ เวลา 21.02 นาฬิกา ให้จัดโต๊ะไหว้หันหน้าไปทางทิศตะวันตก ควรตั้งโต๊ะไหว้กลางแจ้งด้วย ต่อไปคือบทสวดรับดาวพฤหัสย้าย บทนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปูเรนตัมโพธิสัมภาเล นิพพัตตัง มูระโยนิยัง เยนะ สังวิหิตารักขัง มหาสัตตัง วะเนจรา จิรัสสัง วายมันตาปิ เนวะสักขิสุ คันหิตุง พรัมมะมันตันติ อักขาตัง ปริตตันตัม พะนามะเห พะสัมสัมวิสะเทภะ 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 ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด ได้จัดของไหว้ดาวพฤหัสบดีจำนวน 5 อย่าง ขอให้ผลจากการย้ายราศีของดาวพฤหัสบดีในครั้งนี้ เป็นผลดีแก่ดวงชะตาของข้าพเจ้า ขอให้ผลแห่งกรรมดีส่งผลให้ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ทั้งหน้าที่การงาน การเงิน ครอบครัว สุขภาพ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุ